พี่แสงไปถูก
อ่าผมจะถามว่าหลังจากเรียนทำเว็บเสร็จแล้วครับรู้สึกยังไงบ้างแล้วเราไปต่อยอดอะไรบ้าง
รู้จักอยู่ใช่ไหม
ก็
อ่า งั้นไม่ใกล้ถึงไม่ใกล้ถึงเบสบอล
เรียนแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคือตัวเมย์เองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งคอมเท่าไหร่แล้วก็เรื่องทำเว็บเนี่ยเป็นเรื่องที่คิดว่าห่างไกลตัวเองมากคือเคยคิดว่าตัวเองอ่ะ
แปดเก้าทับสองครับ อ่า ใช่ ไปกลับรถก่อนนะพัทยาเสร็จแล้วตรงไปก่อนจะถึงแยกลำสาลีนะครับก็ต้องขึ้นสะพาน
คงทำเว็บไม่ได้หรอกไม่เข้าใจโค้ดไม่เข้าใจอะไรเลยแต่ว่าคือทาง
แปดสิบเก้าทับสองอยู่ซ้ายมือ
The Web Coach อะค่ะก็สอน
เลี้ยว ซ้ายเข้าไปครับที่จอดมันอยู่ซ้ายมือ
ให้ทำแบบ WordPress ซึ่ง
หรือว่าจอด
WordPress เนี่ย
ตรงนั้นก็ได้
มันก็เป็นเหมือนโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่
อ่าไป
มันทำได้ง่ายแล้วก็เรียนรู้ได้ถามว่าวันหนึ่งทำได้ไหมมีเว็บไซต์ได้ไหมได้นะคะก็คือถ้าทำคอนเซปต์มาครบมีรูปพร้อมมีเทคมีข้อความอะค่ะ
ตกลง ไปที่ สัมภาษณ์ยัง เฮ้ย ไปครับถ้าไม่ถ้าไม่ไปสัมภาษณ์คราวหลังถามไม่ตอบนะ
คือวันเดียวเนี่ยสามารถ
อ่า
ขึ้นเป็นเว็บไซต์ได้เลยจริงๆ
ไป
แล้วหลังจากเรียนเสร็จมีการ support ยังไงบ้างครับ
ครับ
เรื่องการ support อะค่ะคือก็แน่นอนเพราะว่าถ้าคนที่ทำเว็บไม่เป็นเลยเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเราพูดตรงว่าไม่รู้อะไรเลยไม่เข้าใจคำว่า plugin ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะไรอะ
ไปไป
แล้ว
เฮ้ยเร็ว
เราก็จะมีปัญหาเยอะทีนี้ในกลุ่มอะค่ะเขาก็จะมีการแบบที่คนอื่นที่บางคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรเงี้ยที่เราเข้าไปอ่านเราก็จะรู้สึกว่าเออเขาก็มีปัญหาเหมือนกันแล้วมันต้องแก้ยังไงส่วนถ้าเรามีปัญหาของเราเนี่ย
ไป เสร็จแล้วเหรอ ขาดอะไรยังไม่ได้เลย ซอยแปดสิบเก้าทับสอง
เราก็สามารถถามได้แล้วก็จะได้รับคำตอบที่ทำให้เราเข้าใจแล้วก็แก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองค่ะ
กลับรถนะครับกลับรถก่อนนะครับพอกลับรถใครจะไปลำสาลีใช่ไหมครับไม่ต้องขึ้นสะพาน
ครับมีอะไรเพิ่มเติมอยากจะบอกคน
แล้วอยู่ซ้ายมือก่อนถึงลำสาลี
คนอื่นหรือเปล่าที่จะมาเรียน
แปดสิบเก้าทับสอง
ที่อยากจะบอกก็คือ ถ้าใครทำเว็บไม่เป็นเลยเอาเอาง่ายๆแค่รู้ทำได้แค่ Word
อ่า ดูซอยดีกว่าอ่าร้านไหน
PowerPoint Excel ทำได้แค่เนี้ยเพราะเมย์ก็ทำได้เท่านี้
ใกล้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 ๆกันแต่ก่อนถึงนะ
ถ้าคิดว่าเรื่องการทำเว็บมันเป็นเรื่องที่ยาก
ก่อนถึงก่อนถึงก็บุญแปดเก้าทับสอง
มันไม่ได้ยากนะคะแค่เราเปิดใจรับมันแล้วก็ลองทำดูอะแล้วก็เรียนวันเดียวก็มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้ละแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงมาก
ดูดูซอยแล้วกันดูซอยแปดเก้าทับสอง อ่า อ่า อ่า
ต่อปีโดเมนกับ host ก็ไม่เกินพันหนึ่งหนึ่งพันไม่เกินหนึ่งพันต่อปีแล้วมีเว็บก็คุ้มนะคะ
เออ หลงนี่ไปหมดเลยนะตกลง
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ